วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาร่วมงานนะคะ RoyalIvyRegatta นะคะ X กับ Enzo นะคะซึ่งเป็นน้องนักแข่งดาวรุ่งนะคะซึ่งเป็นอนาคตของประเทศไทยเลยทีเดียวที่จะนำชื่อเสียงมาสู่บ้านเรานะคะวันนี้ก็จะเป็นคอลเลคชันพิเศษที่น้องเขา X กับRoyalIvyRegatta ค่ะ
เมื่อกี้ได้ลองดูชุดเสื้อผ้าเป็นไงบ้างคะ
ได้ลองดูแล้วอยากใส่มากแต่เป็นเสื้อผ้าผู้ชายหมดเลยคอลเลคชัน X แบบนี้ของ Enzo อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปกติแล้วอันนี้วันนี้ก็ใส่ของ
เออ
Royal Ivy เหมือนกันค่ะแต่ก็เป็นแบบว่าแนวแบบว่า เท่ๆอะไรอย่างเงี้ย sophisticate แบบเท่ผู้หญิงแบบว่า sporty นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เสื้อผ้าทุกวันนี้คือเป็นยูนิเซ็กหมดแล้วพี่พลอย
ใช่ก็เป็นยูนิเซ็กซ์มาแต่ว่าคอลเลคชันวันนี้ก็เป็นคอลเลคชันแบบพิเศษที่ทาง Royal Ivy ทำกับน้อง Enzo ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ มีคอลเลคชันไหนที่เราชอบบ้าง
จริงๆแล้วชอบแบรนด์นี้นะคะเพราะรู้สึกว่ามันแบบว่า ใส่ง่ายแล้วก็แบบเป็นชิ้นที่มันใส่ได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเป็นคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่แบบเนื้อผ้าดีสวมใส่ได้สบายอะไรอย่างเงี้ย matching ได้ง่ายแต่คอลเลกชันนี้เป็นของผู้ชายเราเห็นบางอันนะเราก็เล็งแล้วอยากใส่เหมือนกันนะแจ็กเก็ตนะเป็นคนชอบใส่แจ็กเก็ตค่ะ
เออเอาสุดท้ายให้ฝากหน่อย
ค่ะ ค่ะก็
ว่าฝาก
ฝากคอลเลคชันพิเศษนี้ด้วยนะคะ RoyalIvyRegatta นะคะ X น้อง Enzo นะคะก็มีทุกสาขาเลยแต่ว่า Pop Up Store ก็มีที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อได้ในทางช่องทางออนไลน์หรือว่าทางร้านค้าทั่วประเทศเลยค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างเราไม่ค่อยได้เห็น
เออ
ค่ะ
ออกงาน
คุณนานๆทีออกงาน
เพิ่งเจอคนสุด <laughs> เพิ่งเจอกัน แต่บอกว่าไม่เพิ่งออกนะ
เออเป็นยังไงบ้างเราไม่ค่อยได้เห็นออก
เออ
ก็ออก
อีเวนต์หรืองานละครอะไร
ก็ออกงานแต่น้องไม่เห็นพี่เอง
<laughs>
เออ
เออ
ค่ะก็ยังออกอิเวนต์อยู่ค่ะก็ออกอิเวนต์ก็รับงานอยู่ค่ะแต่ว่างานละครก็มีจริงๆปีที่แล้วมีจะเปิดกล้องอยู่เรื่องหนึ่งแต่ว่า
อืม
เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยแข็งแรงเลยไม่พร้อมที่จะถ่ายทำละครก็เลยต้อง cancel ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เสียดายเหมือนกันเพราะนั้นเป็นซีรีส์ด้วยเป็นซีรีส์แบบ12ตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เขาถ่ายทำกันอยู่
ทุกวันนี้ก็เลยคือมาเดินสายทำธุรกิจ
ตอนนี้ก็
<laughs>
มันเป็นประสบการณ์ใหม่เป็นความฝันเล็กๆน้อยๆของพลอยเนาะพลอยก็อยากลองทำธุรกิจบ้างอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ทำแบบ
ค่ะ
blush อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชื่อว่า
เออ
Sure Blush Me ค่ะ
เป็นไงบ้าง
อ่ะอย่างย้อนตอนนั้นไปที่มีปัญหาสุขภาพตอนนี้มันโอเคแล้วหรือยังมัน
ตอนนี้ โอเคแล้วค่ะแต่ว่ายังต้องมอนิเตอร์อยู่เรื่อยๆค่ะยังต้องตรวจรายละเอียดอยู่เรื่อยๆทุก 6เดือนทุก3เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ละเอียดนิดหนึ่งค่ะ
อืม
เขาคุณหมอเขาเราเฝ้าระวังอะไรบ้าง
อืม เฝ้าระวังว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่าแค่นี้ค่ะ <laughs>
เออ อ๋อแต่การดูแลตัวเองก็ต้องเพิ่มขึ้น
ใช่ การดูแลเองนะต้องเพิ่มขึ้นค่ะก็ต้องเพิ่มขึ้นแล้วก็ต้อง
อืม
เปลี่ยนไลฟ์สไตล์เรื่องการแบบการกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องนอนไม่หลับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายอย่างด้วยก็ช่วงนี้
อืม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 
อืม
มันก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนิดหนึ่งค่ะ
อืมแต่ปกติที่ผ่านมาเราค่อนข้างที่จะแข็งแรงมาโดยตลอด
ใช่ๆเป็นจริงๆแล้วเป็นคน healthy ออกกำลังกายมีกล้ามเนื้อตลอดเวลา
ใช่
<laughs> ตอนนี้นี่แบบว่าต้องคุณหมอ <laughs> ตอนนี้อย่างแรกเพิ่งทำได้สำเร็จคือหมอขอเพิ่มน้ำหนักเพิ่งเพิ่มน้ำหนักได้มา4โล <chuckles>
อ่า เออ
ใช่ก่อนหน้านี้น้ำหนักลงไปน้ำหนักลงแบบไป ลดต่ำมากสุดในชีวิตก็คือ47 47อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ไง
อืม
<unintelligible> อุ๊ยไม่5โลขึ้น5โลแล้ว
<chuckles>
อ่าอันนี้บอกคุณ
เออ
จาก 40
หมอให้ทราบใช่ไหมว่าขึ้นมาแล้ว
คืนแล้วนะคะ
47 ถึง
เออ
คุณหมอ
52 ขึ้นแล้ว5โลอะค่ะก็ตอนแรกเขาห่วงตอนแรกเขาบอกเลยไม่ต้อง
เออ
หนูไม่ต้องห่วงเรื่องออกกำลังกายเลยหมอขออย่างเดียวกินให้ได้ก่อนขอน้ำหนักขึ้นก่อนอะไรเงี้ยตอนนี้น้ำหนักขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเริ่มจะกลับไป
อืม อ๋อ
reset แบบว่าออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การกินมันเข้าทางเราไหมครับคุณพลอย
การกินมันเข้าทางพลอยมากแต่ว่าก่อนหน้านี้พลอยเบื่ออาหารหนักมาก
เออ
จริงๆมันมีสัญญาไหมก่อนหน้านี้ว่ามันจะเป็นเรื่องนี้เพราะว่าปกติเราก็ healthy มาโดยตลอดไม่เคยแทบจะไม่เข้าโรงพยาบาลเลยตั้งแต่อยู่วงการมา
จริงๆมันมีสัญญาณมานิดหนึ่งค่ะแต่ว่าพลอยไม่ได้ตรวจสุขภาพประมาณ
จริงจัง
คือจริงๆแล้วตรวจทุกปีแต่ว่ามีแค่ปีครึ่งที่ไม่ได้ตรวจสุขภาพเพราะละเลยเป็นคนกลัวเข็มไง
อ่า
เป็นคนไม่ชอบให้เข็มเข้าเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ไปตรวจปีครึ่งแล้วก็มันมีการเปลี่ยนแปลงก็บูมเลยค่ะก็เลยต้อง
อืม
อ่า
ดูแลตัวเองค่ะ
อืมคุณหมอแนะนำไหมครับว่าต้องดูแลนอกจากนอนกินให้เยอะแล้วต้องดูแลทุกอย่างยังไงให้มันดูกลับมาเป็นสมบูรณ์
ก็ตอนนี้เขาห่วงเรื่องปัญหาเรื่องการนอนมากกว่า ใช
อื่
แล้วก็เรื่องทานอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้ทานแบบให้เยอะขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้แบบร่างกายขาดกล้ามเนื้อขาดสารอาหารอะไรเงี้ยมันจะผอมไปตอนนี้ก็มีพี่สาวมาช่วยดูแลตอนนี้ก็สุขภาพเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
ม
อืม วัดเป็นเปอร์เซ็นต์มันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับวัดถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์
คะ
ความ
วัดเป็น
อะไรอย่างเงี้ยความ
สมบูรณ์ตอนเนี้ย
เปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์ร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
ตอนวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ยากจังเลยอะไม่รู้อะ <laughs> วัดยังไงอะ
อ่ะไม่งั้นถามจิตใจเราหมายถึงว่าตอนเนี้ยเราเท่าไหร่แล้วสำหรับเรารู้สึกว่าหลังจากที่ไป check up กับคุณหมอมาแล้วตอนเนี้ยเราคิดว่าเรา
เออ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นน่ะค่ะเพราะว่ามันก็แก้ไขไปทีละจุดทีละจุด
อืม
อืม
ก็มันมี detail เยอะในเรื่องของปัญหาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีหลายจุดที่ว่ามันก็ต้องพบหมอเฉพาะทางที่แยกออกไปแต่ละส่วนในแต่ละส่วนในแต่ละส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
พูดเหมือนมันหนักกว่าทุกอย่างหมายถึงว่าแต่ละส่วนมันค่อนข้างที่จะแบบว่า
<chuckles>
ค่ะ
ต้องอันเนี้ยต้องเคลียร์ไปทีละจุดทีละจุดเลยเหรอ
ก็มันมีหลายจุดที่ต้องเคลียร์อะค่ะก็
อืม
เคลียร์เสร็จไปแล้วจุดหนึ่งก็ต้องมาเคลียร์อีกจุดหนึ่งอันนี้ก็ต้องดูแลหมอเฉพาะทางหมอเฉพาะทางอันนี้ก็ต้องหมอคนนี้อันนี้ก็ต้องหมอคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
ค่ะมัน ก็ประมาณนี้ <chuckles> แต่ว่า
ด้วยความที่เราไม่ค่อยชอบไปโรงพยาบาลหรือไม่ชอบเข็มจิ้มเนี้ยมันฝืนไหมเวลาก้าวเข้าโรงพยาบาลแบบว่าอืม
ตอนนี้ชินแล้ว
ทำไมอะ
ตอนนี้โดนแทงจนพรุนไปหมดแล้ว
พี่นุ่นให้กำลังใจไงบ้างว่าเธอต้องไปนะเธอต้องเหยียบโรงพยาบาลนะ
ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ไปด้วยกันค่ะตอนนี้เข้าออกโรงพยาบาลเป็นเรื่องปกติแล้วชินแล้วชินกับการ
ดื้อ
เจาะทุกอย่างโดนจนพรุนไปหมดแล้ว
อืม
ปรับ mindset ยังไงที่รู้สึกว่าโรงพยาบาลเป็นสิ่งที่ฉันไม่ชอบเข็มเป็นสิ่งที่ฉันไม่อยากเจอแต่ว่ามันจะต้องทำ
พลอยไม่อยากตายอะค่ะพลอยต้องไปค่ะ <laughs> คิดแค่นี้ค่ะถ้าไม่อยากตายก็ต้องไปค่ะอยากมีชีวิตอยู่อยากมีแบบชีวิตอยู่อย่าง
อืม
healthy สุขภาพดีแข็งแรงเราก็ต้องไป
อืม
ใช่จริงๆเกลียดโรงพยาบาล
ก็ใช่ไงก็เลยถามว่า
ไม่ชอบไปนั่งรอ อะไร
มันระยะเวลา
<chuckles> ไม่ชอบเจาะเลือดแต่ว่าเราต้องเปลี่ยน mindset ใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราทำแบบนี้มานานหรือยังครับพี่พลอยที่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆเลย
อ่าก็ประมาณปีครึ่งอะค่ะ
ปีครึ่งแต่ก็
ค่ะ
อืม
ชินแล้ว
เยี่ยมไปเลย
อืม
<laughs>
เยี่ยมสุดๆ
แล้วละครน่ะหมายถึงว่าพอมันเริ่มเข้าที่แล้วอะเราจะเริ่มกลับมารับงานแสดงเพราะว่าหลายคนอยากเห็นเราแสดง
อืม
อ๋อละครตอนนี้ก็คือจริงๆแล้วอะอย่างที่บอกว่าก่อนหน้าเนี้ยมันก็มี project ที่ติดต่อมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมัน
อืม
<chuckles> ตลกที่ตลก
อ๋อค่ะอ๋อ tie-in สินค้าอยู่ tie-in สินค้าอยู่ ใช่ไหม tie-in สินค้าอยู่ กำลัง tie-in สินค้าอยู่
เออ เขาขำหัวเราะอะไร
อ๋อเห็นพี่นุ่นอยู่ ใช่ไหมเห็นเหมือนกันใช่ไหมก็เอาครับพี่นุ่นอยู่
เห็นเหมือนกัน
เออ
เห็นเหมือนกันแล้วเราก็ขำไม่ได้คือ
เอาเป็นไงบ้างละครที่แบบว่าในปีนี้ยังไงบ้าง
ละครก็คือตอนนี้ก็คือมันมีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆแต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้ยุคเนี้ยมันเปลี่ยนไปเนาะแพลตฟอร์มมันเปลี่ยนไปเขามีติดต่อพอเขายื่นบทให้เราดูเราชอบเราตกลงเขาก็ต้องไปขายไปหาแบบเงินทุนนายทุนอะไรอย่างเงี้ยบางทีเป็น
แพลตฟอร์มอ่ะ
project ที่น่าสนใจมากๆแล้วพออยากเล่นมากเนี่ยพอรอมาเกือบ3ปีแล้วมั้งตอนแรก say yes ไปแล้วเขาก็ไปหาเงินทุนแล้วก็กลับมาติดต่ออีกกลายเป็นว่าเปลี่ยนเจ้าของแล้ว
อืม
ก็ไปหาเงินทุนอีก
แต่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่หรือว่าบางทีก็เป็น project ที่ว่าพอเรา say yes แล้วแต่ว่า เขาไม่สามารถหาเงินทุนมาทำหนังได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
อืม
อืม
ว่าอย่างที่บอกว่าพลอยรับละครเป็นแบบ 32แบบ EP 26 EP พลอยไม่ค่อยไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็อายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอา8 ตอนหรือ12ตอนอย่างนี้
แต่ถ้าเป็นซีรีส์ก็โอเคใช่ไหมฮะ
ก็เป็นซีรีส์โอเคเป็นภาพยนตร์เรายังเล่นอยู่ยังรับอยู่อะไรอย่างเงี้ยงานก็ทำอยู่
แสดงว่าก็ต้องรอพอครบ3 ปีแล้วเราก็ยังรอโปรเจกต์นี้อยู่ที่เรา say yes ไป
ก็ยังรออยู่อะค่ะ
โอ้โหเป็นคน
จน <chuckles>
โอ้โห
ที่มั่นคงมาก
3 ปี
ยังรออยู่อะแต่ไม่รู้เขารอเขายังโอเคกับเราแล้ว ติดต่อมา
ก็ยังรออยู่
ก็ยังรออยู่แบบว่าเปลี่ยนมือไปแล้วด้วยนะงงมากใช่เปลี่ยนมือด้วย
อ่า
เปลี่ยนมือแต่เรายังอยู่พี่บอย
อะไรเงี้ย เรายังอยู่ใช
<laughs>
่
แต่สิ่งหนึ่งที่วันนั้นเคยคุยกับคุณเจนนี่เขาบอกว่าเขาอยากเล่นยูริกับเรา
บ้าน
เขาเห็นภาพเราแบบนั้นเขาบอกว่าไปถามพลอยว่าพลอยจะเล่นไหมให้ไป
เออ
ฮะ
ช่วยกันหานายทุนเล่น
เจนมันจะหลอกแต๊ะอ่างพลอยอะดิ
ทำไมอ่ะทำไมอยู่หลงตัว
เออเขาว่า love scene เขาไม่ติดเลย
เออไม่ติดนะ
เอ้ย
เออ
ตก
อันนี้ก็ไม่
เขินนะกลัวมันแกล้งอ่ะเจนก็ชอบแกล้งพลอยอ่ะ
เออ
ทำไมมันตอนนั้นมันเกิด moment อะไรกันที่แบบว่าก่อน
ไม่คือเจนกับพลอยคือแบบโตด้วยกันมาตั้งแต่เด็กไงคะเราแบบเริ่มงาน
อืม
สาวคอซองเหรอ
ครั้งแรก ไม่ สาวเซ็นทรัลลาดพร้าว เซ็นทรัลลาดพร้าวเดินแฟชั่นโชว์แล้วเจนเพิ่งกลับจากอเมริกาแล้วเขาก็มาแนะนำตัวอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เข้าตอนหลังพอโตขึ้นมาเว้นระยะอีกพักหนึ่งก็อยู่โรงเรียนเดียวกันบดินทร์เดชะหนึ่ง
เออ อ่า
อ่า
ใช่ก็เจอกันอีกแล้วก็เจอกันในวงการก็เป็นแบบเพื่อนที่แบบดีต่อกันอะไรเงี้ยค่ะก็แบบรู้สึกว่ามันเราในวงการเราก็มีเพื่อนเยอะแยะเนาะแต่ว่าเพื่อนที่จริงใจจริงๆเนี่ยมันถูกชะตากันจริงๆมันมีน้อย
อืม อ่า
มันก็แล้วแต่คนนะบางคนก็
ที่คลิกกันอ่ะ
ถูกชะตากับคนนี้คนถูกชะตาคนนี้แต่ว่าเราเป็นมิตรกัน
อ่า
อืม
ก็เจอกันก็กอดกันตลอดเขาก็ชอบมาแบบจับก้นบีบ
อ่าใช่เขาไม่ติดนะเขาจูบได้เขาทำได้นะเขา
อะไรต่าง
เออ
บอก
ๆพลอยติดตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
<laughs>
ถามสักคำไหม
ไม่ด้วยความที่สนิทกันมานานอะไรที่มันรู้สึกว่าพอมัน
เออ
อยู่ดีคนก็มาฟิกมาจิ้นเลยว่า
ก็อาจจะเป็นคนอาจจะจิ้นเพราะว่าพลอยกับเจนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนเป็นนักแสดงรุ่นเดียวกันด้วยแล้วก็ ด้วยความที่ว่า พลอยอาจจะเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงด้วยมั้ง
อืม
แล้วเจนมันก็แบบดูเป็นแบบ เจ้าฮะดูเป็นแบบ tomboy มาก
เจ้าหา
เออ
บอมรันใส่กางเกง baggy เสื้อ
เออ
เออเออ
หลวมๆอะไรอย่างเงี้ยมันดู boy มากแต่มันสวยนะก็คนก็คงจิ้นแหละ
เออ เออแล้วเป็นยังไงบ้างกับการที่แบบว่าเขามาอาจจะพูดตามภาษาคือนัวเนียหมายถึงว่าแบบว่ามาแบบกอดเรามาแบบจุ๊บเราก็
นะ
มาแตะอ่างแตะอ่าง
ชอบจุ๊บ
ผิดกฎหมายไหมคะ
อะไรนะ
<laughs> ผิดกฎหมายไหมคะ
เดี๋ยวผิดกฎหมายไหมคะไม่ผิดนะ
ไม่ใช่
ไม่ผิด
เออ
เพื่อนกันไม่ผิดค่ะ
ไม่เขาชอบแกล้งเขารักแหละค่ะมันจริงๆแล้วเจนเขารักเขาแบบเขาจะชอบแบบเข้ามาแบบ
เออ
skinship
skinship เข้ามาหยิกเข้ามาบีบก้นเข้ามาแบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบเพื่อนที่น่ารักกับพลอยเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับเขาแล้วก็ได้พลังบวกจากเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาให้กำลังใจพลอยเรื่อยๆเลย
อืม อืม อืมแล้วถ้าต้องเล่นยูริด้วยกันในสมัยเนี้ยเรารู้จักกันไหมยูริแบบว่า
เห็นพลอยกระพริบตาไหม
อ๋อตกลงกับพี่ตาคือตกลง
ยูริคือ อิงอิง
เออ
ใช่
ไม่ได้ติดอะไรนะ
เออ
เขาก็พูดอย่างนี้เหมือนกันเขาไม่ติดเหมือนกัน
ใช่เขาเลือกโพลด้วยนะครับพี่พลอยแบบว่าใครอยู่ชื่ออยู่ข้างหน้าจะเป็นแบบ
ไม่ได้ติด เขาเลือก character แล้วเหรอไม่ถาม
อะไร
อ่ะสำหรับคุณพลอยคุณพลอยจะเลือกเป็นพลอยเจนหรือเจนพลอย
ฮะ
อันนี้เข้าใจไหมครับพี่พลอย
ก็คือถ้าพลอยก็คือถ้าเกิด
ใครอยู่หน้าอยู่หลังก็ได้พลอยไม่ว่าอะไรเลย
เออ
ไม่แต่ชื่อหน้าคือถ้าเปรียบเสมือนละครก็คือพระเอกชื่อ
อ๋
พระเอกอะไรอย่างเงี้ย
หลังก็คือนางเอก
อ
ลุกใครให้กว่ากันใช่ไหมพี่พลอยคิด
ให้พลอยเป็นพระเอกหรือนางเอกเหรอ
ใช่แล้วแบบพี่พลอยคิด
เออ
<laughs>
แต่เราต้องเป็นนางเอกแล้วถ้าเขาเป็นบอยๆอย่างนั้นน่ะ
เออ เออเขาบอก บอย
ยากจังเลยอ่ะ ยากจังเลยอ่ะ
เออ
มันเล่นได้มาถ้าจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวไปขอเป่ายิงฉุบกับนางก่อน
ขอไปศึก <laughs>
จริงๆจริงๆ
ขอเป่ายิงฉุบกับนางก่อน
ถ้าในอนาคตมีเจมบอกถ้ามีผู้จัดมานำเสนอเราสองคนจะ
ก็รีบๆหน่อยนะคะเพราะวัยมันก็ มันก็ไปประมาณนึงแล้วก็ถ้าจะรีบสร้างก็
ในตอนที่เล่นไหว
อ่า
รีบหน่อยเพราะว่าเราก็ maintain กันอยู่ลำบากเหนื่อยล้านะคะการ maintain ที่ให้ร่างเป็นอย่างนี้
แสดงว่าเราก็ไม่ติดใช่ไหมกับการที่จะต้องมาแบบว่ากับเพื่อนสนิท
จริงๆจริงๆเราไม่ติดอะไรแต่พลอยว่าอาจจะมีเขินเพราะด้วยความว่าเวลาเล่นกับคนรู้จักกันแล้วนี่เราจะ มีความแบบ ไม่รู้ว่ามันรู้จักกันจนรู้จักนิสัยอะแต่ถ้าเล่นด้วยกัน
อ่ะเข้าใจกันเวลามองหน้ามันจะแบบว่าซูจี้ไหมถึงว่าเอ้ย
ขนลุกอะแบบ
กลัว improvise กันทั้งคู่สิ
มันต้องแสดงอะมันต้องแสดงก็แสดงจริงๆอะค่ะ
เออ
improvise ทั้งคู่
เออ
พลอยกลัวเจนมากกว่า
กลัว
<laughs>
ทำไมมีอะไรจะบอกเจนไหมว่าเพราะเจนก็บอกว่าถ้าคุณพลอย say yes ผู้จัด say yes เจนพร้อม
พร้อมเลย ลุยเลย
ฮะ
เขาบอกว่า
บอร์ดโทรมาคุยกันก่อน
<laughs> อ๋อ
เจนจ้าโทรคุยกันก่อนพร้อมพร้อมสิถ้าได้กับเพื่อนพร้อมอยู่แล้วแต่ไม่ต้องบทยูริก็ได้
อ่า
บทอะไรก็ได้
อยากฟาดฟันกันใช่ไหม
ฟาดฟันเหรอก็ได้นะแต่คนอายุ40กว่ามีเรื่องอะไรฟาดฟันเหรอ
เราก็ฟาดฟันตั้งแต่อายุ20จนวันนี้เราก็ต้องทำได้
ก็ถ้ามีบทให้เล่นก็ยินดีจะเล่นกับเจนอยู่แล้วค่ะ
โอเค
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งคุณพลอยเอาที่คุณพลอยตอบได้วันนี้เป็นยังไงบ้าง ถามตรงเลยสภาพจิตใจเรา เอาตรงๆที่เราพร้อมสะดวก
ค่ะสบายดีค่ะ
คุณพลอยรู้ใช่ไหมครับว่าเราจะถามอะไร เออเอาที่คุณพลอยสะดวกตอบ
ค่ะ ว่าไงคะ
นั่นแหละ
สบายดีค่ะ
พลอยรู้ใช่ไหม
ไม่ทราบดีค่ะไม่ทราบดี
เออเพราะหลายคนเป็นห่วงเราในช่วงที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
เรื่องแบบ เรา ผอมลงด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคนก็รู้สึกว่ามันอาจจะเกิดจากสาเหตุนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะก็เดี๋ยว
เอาที่สะดวก
ทำไมเงี่ยหูฟังเลยล่ะ
คุณพลอย
ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะก็ตอนนี้ก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
เราก็ลุ้น
ก็คือจะดูแลสุขภาพดูแลร่างกายด้วย
ใช่ค่ะ
เหงาไหม
ไม่เหงาเลย ตอนนี้ก็ไม่เหงาเลยยุ่งกับธุรกิจตัวเองอยู่
เออ
ขายเชอร์บลัชมีไป ใช่ไลฟ์ไปหัดเป็น TikTok ยากมากชีวิตตอนนี้ ก็วุ่นๆอยู่กับอะไรกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะก็จัดระบบตัวเองรักษาตัวเองให้ดีแล้วก็ทำธุรกิจเชอร์บรัชมี
ก็คือตอนนี้ไม่ต้องนอนดึกแล้ว
ค่ะ หือ
ไม่ต้องนอนดึกแล้ว
ตอนนี้ปกติก็ยังนอนไม่ค่อยหลับอยู่ยังมีปัญหาเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ปรึกษาแพทย์เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะปกติเป็นคนนอนยากแบบเสียงอะไรแบบ
อืม
แก๊กหนึ่งกิ๊กก๊อกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็นอนไม่หลับแล้วพลอยคิดเรื่องงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพลอยก็ห่วงแบบแบรนด์ของพลอยด้วยเชอร์บรัชมีด้วยว่าเอ๊ะ จะทำยังไงพรุ่งนี้จะต้องยังไงอะไรยังไงระบบหลังบ้านอะไรเงี้ยมันมีหลายเรื่องหลายราวให้เราต้องกังวลอะเนาะก็เลยมีปัญหานอนไม่หลับค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักเลย happy ดีใช่ไหมครับหมายถึงว่าชีวิตเราเองอ่ะ
ก็อยากจะพูดว่าไม่ happy ค่ะแต่เราพลอย happy ค่ะ
<laughs> คุณพลอย ก็เก่งกับคุณพลอยเหมือนกันค่ะ
ฮะ
เออ
อะไรอะ
ไม่ก็หลายเอาถามตรงหลายคนก็แบบว่าตอนนี้ status เราเป็นยังไงบ้างกับหัวใจเรานะของคุณพลอยเอง มันโอเคไหมกับชีวิตนะวันนี้เราอ่ะ
ฮะ
คุณพลอยโอเคกับชีวิตเราใช่ไหมครับวันนี้ โอเคแล้วใช่ไหม ขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วงเรา
อาค่ะ
เราสัญญาว่าเราจะไม่ต้องทำให้ทุกคนเป็นห่วง เพราะคุณพลอยเข้าใจไหมว่าในไอจีคนเข้าไปเมนว่าเป็นห่วงเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจค่ะก็ขอโทษด้วยที่ ไม่ต้องขอโทษดิ
ใช่ใช่ขอบคุณ
ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ
ขอโทษทำไมเราไม่ได้ปิด พ่ออย่าทำให้เราสรวนสิ
จะขอโทษทำไมวะ
อยากขอบคุณยังไงเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงเรากับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็ได้รับรู้ถึงความห่วงใยของทุกคนอะนะคะเพราะว่าแบบเออก็จะทราบดีว่าพลอยเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเออเวลาเราแบบ นิ่งหายไปใน Instagram หรือ Social Media หรืออะไรอย่างเงี้ยว่าพลอยเป็นคนแบบเขาคงรู้ว่าพลอยจะแบบมีความกังวลหรือว่าไม่สบายใจอะไรบ้างก็ขอบคุณมากที่เป็นห่วงค่ะรับรู้ได้ถึงความเป็นห่วงแล้วก็ความหวังดีของทุกๆคนน่ะค่ะพลอยก็ จะพยายามเอาความหวังดีของทุกๆคนนั้นมาเป็นพลังบวกแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์
เอามา tie-in บัตร on ค่ะบัตร on
เอาได้นะ เชิญ บัตรเชิญบัตรจะมี
มาค่ะขอเชิญค่ะ
นี่คุณมาขาย
by พลอยเฌอมาลย์
นี่คือที่ต้องโฟกัส
โปรโมทธุรกิจหน่อยค่ะพี่พลอย
โปรโมทหน่อยพี่นุ่นหยิบมาแล้ว
มามีกี่สีคะ
พี่นุ่นหยิบมาแล้ว
เดี๋ยวจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละพี่พลอย
ฉันไม่ได้หยิบพี่นุ่นหยิบ
จะได้เข้าไปดูใน TikTok เข้าใน
ตอนขายยังไง
ใช้ยังไง
TikTok
ตอกไลฟ์
ปึ้ง
คะ
พี่นุ่นเข้าไปช่วยน้องขาย
พี่นุ่นต้องช่วยขายค่ะ
ช่วยน้องขาย
พี่นุ่นขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่ใช่ไหมคะ
เป็นยังไงบ้าง วันนี้ต้องมาธุรกิจนี่ออกคู่กัน
ภาพนี้หายากนะ
ภาพประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้นะคะ
ครับ
ภาพประวัติศาสตร์ คืออันนี้นะคะเป็นธุรกิจของน้องพลอยนะคะ แล้วก็นุ่นช่วยกันดูแลด้วย แล้วก็มีหุ้นส่วนด้วยนะคะ อันนี้เป็นธุรกิจแรกนะคะ น้องก็ขอฝากด้วยเพราะว่าตื่นเต้นมาก เป็นลูกคนแรกที่คลอดออกมา เสร็จแล้วมีทั้งหมด
จริงๆแล้วเนี่ย
5 สีค่ะ
จริงๆแล้วมี 5สีแต่วันนี้ทา2สี ใช
อ่าใช่
ก็จะมี5 สี
มันเป็น blush ที่สามารถทาแก้มได้ด้วย แล้วก็ทาปากได้ด้วย ทาตาได้ด้วย
ก็คือมามันเป็น mix and match อะไรเงี้ยค่ะทับที่ปากได้ปัดเติมจะเน้นปัดแก้มแล้วก็สามารถมาเติมที่ตาได
ค่ะ
มันคือ blush on ใช่ไหมครับ
้
มัน blush cheek เป็นแบบครีมใช่
ก็เป็น เป็น blush เป็นครีมค่ะ
เคยใช้ไหมคะอันนี้
อันนี้โดนหน้าเรามาแล้วแต่โดนรองพื้นเรานิดนึงนี่เอามาใช้จริงเอามาใช้จริง
ถ้าใช้ละ
จริงเลยเหรอ
อันนี้ของใช้จริง
ไม่ ถ้าทาเสร็จคนอื่นใช้ไม่ได้แล้วนะ
ตรงนี้มันจะเปลี่ยนสีนะคะ
อันนี้ขอ งใช้จริงไม่ได้หยิบ mock up ดูดิโลโก้ยังลอกเลย
จะหาซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้หาซื้อได้นะคะในช่องทาง
มองกัน
TikTok นะคะ cher_official นะคะ
เออ
แล้วก็chermarn ต่างๆนะคะ ตอนนี้ติดตะกร้าแล้วก็มี Affiliate เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ในช่องทาง Facebook ก็มี Instagram ก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
ขาดอ้อ Shopee ก็มีค่ะ ฝากนักข่าวด้วยนะคะ ยังไงช่วยกันเชียร์ เครื่องสำอางแบรนด์ของพี่พลอยหน่อยนะคะ
อย่างมาทำงานร่วมกันแบ่งหน้าที่กันยังไงครับด้วยความเป็นพี่น้องกัน
ไลฟ์
พี่อยู่ข้างหลังค่ะ
แล้วยังไงแล้ว
พี่อยู่ข้างหลัง น้องอยู่ข้างหน้า แล้วก็พี่ดูแลเรื่องสุขภาพอาหารการกิน
อ่า
มานอนกล่อมเข้านอน
อ่า
กรอบเขานอน
มันเป็นผู้จัดการ
กล่อมเข้านอน
ส่วนตัวคนหนึ่ง
ผจกแบ่งกันพี่อันนี้พี่เลี้ยง
Babysit
ผู้จัดการชีวิต
ส่วนตัวประกบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ดูแลตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อุ้มไปนอน อุ้มไปกินอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เหมือนเลี้ยงน้องตอนเด็กเลยเนอะ
ก็น้องเรา
จริงๆพอทำธุรกิจด้วยกันมันมีแบบคิดความคิดเห็นไม่ตรงกันมั้ยพี่น้องถ้าทำตัวเนี้ย
ไม่เพราะว่าอันเนี้ยคือเป็นจริงไอเดียเนี่ยมาจากน้องพลอยทั้งหมดสีเลือกอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาเลือกสีเองตั้งใจเพราะเขาเป็นคนแต่งหน้าเก่ง เวลาที่คนที่เขาแต่งหน้าเก่งอันนี้แต่งไม่เก่งไม่ควร
อืม อ่า
อยู่เฉยๆเพราะฉะนั้น
อ่า
ตอนนี้เริ่มไม่เก่งแล้วล่ะ
เนี่ยเราก็เขาเรียกว่า สนับสนุนด้านไอเดียด้านความคิดก็ support น้องทุกอย่างทุก
ใช่
อ่า
เรื่อง
มันก็เป็นอะไรค่อนข้างที่จะใหม่มากสำหรับพลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็เราไม่ใช่นักธุรกิจอะเนาะเรา
อ่า อ่าใช่ใช่
เริ่มต้นจากนักแสดงทางชีวิตมันก็มีอะไรหลายอย่างที่พลอยต้องเรียนรู้แล้วก็ต้อง เซอร์ไพรส์กับมันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็พยายามจะ ทำให้มันดีที่สุดเนาะลองดูสักตั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อย่างคุณพลอยด้วยความที่เราอยู่หน้ากล้องเราก็ต้องมีทั้งนะความคิดสร้างสรรค์ที่ฟุ้งเรื่องพี่นุ่นอยู่หลังบ้านมีการบอกว่าสะกิดว่าเบานิดนึงอันนี้มันจะเกินงบแล้วหรือว่าอันนี้มันจะ
ไม่ก็
ไม่อันนี้เขียนคอนเทนต์
อ่า
อ่ะ อ๋อพี่ ยังไงยังไง
คือถ้างบจะต้องมาอยู่กับพี่นุ่น
ไม่งบเนี่ยคือจริงๆน้องพลอยเขาดูแลอยู่แล้ว เรื่องอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นห่วงเรื่องนั้น
อ่า
เพราะว่าเขาสามารถ control ได้อันนี้ไม่มีปัญหาของพี่เนี่ยคือดูเรื่องว่าอย่างเงี้ยตามมาถ่ายดูซิถ่ายคอนเทนต์แล้วเป็นยังไงบ้างน้องสวยตรงมุมไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยวันนี้ก็ใช่ไหมถ้าน้องเขาคือเขาเป็นคนที่เกรงใจ
ใช่
เออเออ
ธรรมดาเขาจะไม่กล้าแบบพูดเรื่องผลิตภัณฑ์หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลย พี่
พี่ขอบคุณ
ขออนุญาต
เป็นกระบอกเสียง
ขออนุญาตขออนุญาต
เห็นไลฟ์ เห็นไลฟ์ขายด้วยพี่นุ่นค่ะ
ใช่ใช่
ใน TikTok ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ TikTok เดี๋ยวพฤหัสศุกร์นี้นะคะไลฟ์นะคะ ติดตะกร้าด้วยนะคะ แล้วก็มีพี่ฮาน่ามาช่วยวันพฤหัส
<laughs>
ว้
ด้วยค่ะ
ค่
าว
อ่
สนุกไหมคะพี่พลอยขาไลฟ์ขายใน
เป็นอะไรใหม่ๆ
ออนไลน์ถือว่าเป็นอะไรใหม่
สนุกค่ะสนุกสนุกสนุกมากก็
อืม
จริงๆแล้วพลอยเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็อย่างที่บอกเป็นการเริ่มต้นแล้วก็เรียนรู้อะไรใหม่ๆเป็นแม่ค้าอะไรเงี้ยมันก็ต้องพูดวนอะไรเงี้ยต้องขายของอะไรเงี้ยพลอยก็พยายามจะแบบ เรียนรู้ ศัพท์ใน วัยรุ่นที่เขาพูดกันอะไรอย่างเงี้ยโซะมากแม่เราก็แบบเราก็โซะอะไรวะอะไรวะ
โซเลยวะ โซอะไรวะ
เออโซะมากแม่แบบอ๋อเจอ
ๆเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ยังเข้าใจแบบโซะมากแม่เราก็
โซไอโซ
ตกใจตกใจ
ตกใจก็จะมีต้องเรียนรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนต้องหัดพูดเก่งเก่งให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเรา ต้อง ไม่อินดี้เกินไปอะไรเงี้ยเพราะพลอยอินดี้
ไม่อินดี้
สุดท้ายแล้ว
พลอยก็พยายามแหละแต่พลอยเป็นคนอินดี้จริงๆพลอยเป็นคนอินดี้แบบนิดนึงโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องพยายามเรียนรู้อะไรตรงนี้แล้วอีกอย่าง plus low tech ด้วย
กำลังเริ่มปรับตัวไป
ปักตะกร้าเป็นยังคะพี่พลอยค่ะปักตะกร้า
ไม่เป็นค่ะต้องให้คนทำทำอะไรไม่เป็นสักอย่างต้องให้คนช่วยทำมีทีมค่ะ
มีทีมมีทีมมีทีม ทีมช่วยมีทีมช่วย
ใช่แต่ตอนนี้ก็มี affiliate แล้วค่ะ
และสุดท้ายแล้วคุณพลอยคาดหวังยังไงบ้างกับธุรกิจนี้อยากแตกยอดไปทำอะไรต่อถ้ามัน
ครับ จริงๆ แล้วตอนนี้ก็
โฟกัสอันนี้ก่อนเนาะ
สำหรับเชอร์บลัชมีก็อยากจะโฟกัสตรงนี้ให้มัน success ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าก็เดี๋ยวเราจะว่ากันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนค่ะ
อ่ะพี่นุ่นย้ำอีกทีค่ะถือผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ
คะ
ขายที่ไหนคุณพลอยไม่ต้องเขินแล้ว
พี่พลอย
แล้วว่าที่แม่ค้าเราต้องทำหน้า
เฮ้ยหยิบ
จังหวะนี้แหละค่ะพี่
เอาหยิบ
ยาดมมาดิวะ
พลอยค่ะ
หยิบขึ้นมาค่ะขายได้ที่ไหนอะไรยังไงคะอ่ะมองกล้องกลางค่ะ
เอ็นดู
อ่า แม่สวัสดีค่ะแม่ค้าออนไลน์คนใหม่
น่ารัก
วันนี้นะคะก็มาด้วยแบรนด์ของน้องพลอยเองนะคะเชอร์บลัชมีนะคะ มีทั้งหมด 5 สีนะคะ ฝากนักข่าวพี่ๆนักข่าวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสามารถไปรับตะกร้า affiliate กันได้นะคะ
ค่ะฝากเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณพลอย
Welcome to Star Society.